ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ในปัจจุบัน เนื่องจากว่าในตอนนี้ มีการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพระภิกษุ และเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวของพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ซึ่งเรื่องนี้ก็มีปัญหามากมาย เกี่ยวกับเรื่องของพระหลวงปู่หลวงตาบางรูป ซึ่งท่านเองมีปัญหาเรื่องอาการป่วย เป็นโรค เช่นโรคอัลไซเมอร์ และโรคอื่นๆ ซึ่งก็ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการที่จะมีผู้มาเยี่ยม และทำให้เกิดปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น ทำให้เป็นข่าวมากมาย และเนื่องจากว่าเหตุการณ์นี้ มีคนที่สอบถามกันมาเยอะมาก ว่าตกลงแล้วพระภิกษุที่ได้บรรลุธรรม หรือพระภิกษุที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จะเป็นอัลไซเมอร์ได้หรือไม่อย่างไร ในเรื่องนี้ก็มีบุคคลบางท่านที่ทำคลิปออกมา เผยแพร่ใน YouTube บอกว่าพระปฏิบัติดีจะไม่เป็นอัลไซเมอร์ เราไปเชื่อคำหลวงปู่หลวงตาจะเป็นวิกฤตของพระพุทธศาสนา ข้อความนี้และคลิปนี้เมื่อผมได้เห็นนะครับ ผมเองก็รู้สึกว่ามีปัญหามากมายในตัวเนื้อหาของคลิป ทั้งเนื้อหาที่เกี่ยวกับความเข้าใจผิดในเรื่องของคำสอนของพระพุทธเจ้า และผู้พูดเอง คือบุคคลที่พูดในคลิปดังกล่าว ก็ได้ทำการกล่าววิจารณ์ บุคคลที่เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา รวมถึงพูดคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่บางข้อความเป็นการพูดไม่ถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆ ผมก็เลยอยากจะมาทำคลิปนี้ เนื่องจากว่าคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ผมพยายามพูดในลักษณะที่สบายๆที่สุดนะครับ แล้วก็จะพยายามพูดให้ช้าที่สุด เพื่อที่จะให้ทุกคนได้จับประเด็นในคลิปนี้ได้ และจะได้เข้าใจว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าคืออะไร และบุคคลที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของพระปฏิบัติดีจะไม่เป็นอัลไซเมอร์นั้น เขาพูดถูกหรือพูดผิดหรือไม่อย่างไรนะครับ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการที่จะมีบุคคลใดก็ตามจะป่วยเป็นโรคต่างๆนั้นนะครับ ที่จริงแล้วการเป็นโรค การป่วย การเจ็บไข้ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา พระอรหันต์ก็เจ็บไข้ได้ พระปุถุชนก็เจ็บไข้ได้ เราก็เจ็บไข้ได้ อุบาสกอุบาสิกาชาวพุทธก็เจ็บไข้ได้เป็นปกติ แม้แต่พระอรหันต์เช่นพระสารีบุตรก็เคยป่วย พระพุทธเจ้าเองก็เคยทรงป่วยเป็นโรคท้องผูก ก็ยังต้องให้หมอชีวกโกมารภัจจ์นำยามาปรุงถวาย บางครั้งพระพุทธเจ้าทรงป่วยเป็นโรคต่างๆ หรือว่าทรงมีพระอาการบาดเจ็บ ก็ต้องให้หมอชีวกมาช่วยรักษานะครับ ทีนี้ในเรื่องของการเจ็บป่วยโรคต่างๆนั้น ก็จะเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องมีการรักษา ไม่ได้หมายความว่าใครเป็นผู้บรรลุธรรมแล้วจะไม่เจ็บป่วย แต่ว่ามีข้อสงสัยบางอย่างว่า แล้วกรณีการป่วยเป็นโรคหลงลืม จะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติไม่ดีใช่หรือไม่ หรือว่าผู้ที่บรรลุธรรมอย่างขั้นสูงสุดเป็นพระอรหันต์จะเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ หรือเป็นอัลไซเมอร์ไม่ได้นะครับ ที่จริงแล้วโรคอัลไซเมอร์นั้นไม่ได้เป็นโรคที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติตัวดีหรือปฏิบัติตัวไม่ดี ในเรื่องนี้นะครับ เวลาที่เราได้ฟังอะไรก็ตามก็ควรจะไปศึกษาว่าสิ่งนั้นคือเรื่องอะไร และมีความรู้จากเรื่องนั้นอย่างไรนะครับ ในข้อมูลทางการแพทย์เท่าที่ค้นพบมานะครับ ได้บอกว่าอาการของโรคอัลไซเมอร์นั้น เรื่องของสาเหตุก็มีสาเหตุได้มากมายหลายประการด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นว่า การป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์เกิดจากการสะสมของเบต้าอะไมลอยด์ในข้อมูลทางการแพทย์นะครับบอกว่าการสะสมของเบต้าอะไมลอยด์ส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานของสมองค่อยๆลดลง เริ่มจากสมองส่วนฮิปโปแคมปัส ที่มีบทบาทสำคัญในการจดจำข้อมูลใหม่ๆ เมื่อเซลล์สมองส่วนนี้ถูกทำลาย ผู้ป่วยจะเริ่มมีปัญหาเรื่องความจำ โดยเฉพาะความจำระยะสั้น จากนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้น จะแพร่กระจายไปสู่สมองส่วนอื่นๆ และส่งผลต่อการเรียนรู้ ความรู้สึกนึกคิด ภาษา และพฤติกรรม สาเหตุของโรคอัลไซเมอร์นะครับ ก็ยังไม่ชัดเจน อายุก็จัดเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เพิ่มโอกาสการเกิดโรคอัลไซเมอร์ ยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งมีโอกาสเกิดโรคมากขึ้น สถิติในปัจจุบันนะครับ พบว่าผู้ป่วยที่มีอายุ 65 ปี 75 ปี หรือ 85 ปีขึ้นไปนั้น จะพบว่ามีผู้ป่วยที่เกิดโรคนี้ก็ประมาณถึง 40% เลยทีเดียว นอกจากนั้นยังมีการพบว่าโรคอัลไซเมอร์ยังสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ แต่พบเป็นส่วนน้อย คือประมาณ 5% เท่านั้น โดยผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการให้เห็นตั้งแต่อายุ 50-60 ปี นั่นหมายความว่าโรคอัลไซเมอร์นั้นที่จริงแล้วก็มีมาจากหลายสาเหตุนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุจากพันธุกรรมก็ได้ หรือจะเป็นสาเหตุเกี่ยวกับเรื่องของยีนหรือเซลล์บางอย่างก็ได้นะครับ นอกจากเรื่องของอายุแล้ว มีการค้นพบว่ามีสาเหตุของการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในผู้ป่วยอายุน้อย โรคอัลไซเมอร์เกิดขึ้นเมื่อเซลล์ประสาทภายในสมองนิวรอนหยุดทำงาน ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเซลล์ประสาทอื่นและตายในเวลาต่อมา ส่งผลให้เนื้อเยื่อสมองหดตัวลง ยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่จากการศึกษาพบว่าสมองของผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์จะมีสะเก็ดอะไมลอยด์จำนวนมาก ซึ่งเป็นการสะสมโปรตีนที่ผิดปกติระหว่างเซลล์ประสาท และมีเส้นใยประสาทที่ยุ่งเหยิง เกิดการพันกันของสารโปรตีนนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ที่อายุน้อยส่วนมากจะเกิดจากการกลายพันธุ์ที่ผิดปกติของยีนนะครับ อันนี้ก็หมายความว่าโรคอัลไซเมอร์นั้นหลักๆแล้วก็จะเกิดจากปัญหาของยีน ปัญหาของสะเก็ดโปรตีนบางอย่างในร่างกาย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิบัติตัวดีหรือว่าปฏิบัติตัวไม่ดี อาจจะมีสาเหตุมาจากโรคอย่างอื่นด้วยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่บุคคลคนหนึ่งจะเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือไม่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าเขาปฏิบัติตัวดีหรือปฏิบัติตัวไม่ดี แต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพร่างกายบางอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเมื่อจะพูดเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้ศึกษาข้อมูล ถ้าหากว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางการแพทย์ อยากจะให้ศึกษาข้อมูลทางการแพทย์ด้วย แต่ว่าถ้าหากเป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักธรรมะ ก็ศึกษาจากคัมภีร์พระไตรปิฎก ศึกษาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาอธิบายเรื่องเหตุผลทางการแพทย์บางอย่าง เพราะว่าบางเรื่องพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ตรัสเอาไว้ในพระไตรปิฎกนะครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเรื่องที่ไม่จำเป็นพระองค์ก็จะไม่นำมาสอน เพราะไม่ใช่เป็นเหตุการณ์ ไม่ใช่เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับทางพ้นทุกข์ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในศีสปาวนสูตร คือพระพุทธเจ้าทรงยกใบประดู่ลายขึ้นมา แล้วตรัสว่าคำสอนของพระองค์มีน้อย หากเทียบกับความรู้ที่มีมาก เปรียบเหมือนใบประดู่ในมือ ซึ่งเป็นคำสอนหลักๆ ต่างจากใบไม้ในป่า ซึ่งเป็นความรู้ของพระองค์ แต่ว่าเมื่อใดที่เราพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสภาวะปัจจุบัน เช่นเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าการค้นพบเรื่องของโรคต่างๆนะครับ ก็ต้องอาศัยความรู้จากการแพทย์บ้าง ถ้าหากว่าเราจะไปบอกว่าการปฏิบัติตัวดีไม่ดี จึงเป็นโรคอัลไซเมอร์ หรือการปฏิบัติธรรม หรือการไม่ปฏิบัติธรรม จะเป็นหรือไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์นั้น ก็จะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ผิดไปได้นะครับ ทีนี้ครับทุกท่านในประเด็นต่อไป สรุปแล้วโรคอัลไซเมอร์ก็จะไม่ได้เกิดจากเรื่องของการปฏิบัติในทางธรรมะดีหรือไม่ดีนะครับ เกี่ยวกับว่าแต่ละคนมีปัญหาเรื่องของยีนเรื่องของสภาพร่างกายแตกต่างกันหรือไม่ ทีนี้บางคนก็บอกว่าอัลไซเมอร์เกี่ยวข้องกับการหลงลืม แล้วก็บอกว่าเพราะว่าไม่ได้ศึกษาปฏิบัติไม่ได้ท่องจำคำสอน ไม่ได้ฟังธรรมะ จึงทำให้เป็นคนหลงลืม จึงเป็นอัลไซเมอร์ ที่จริงแล้วนะครับ การที่ไปบอกว่าคนไม่ฟังธรรมะจึงเป็นอัลไซเมอร์นั้น กลายเป็นว่าเราไปตัดสินคนอื่น บางคนอาจจะฟังธรรมะมาตลอดชีวิต แต่ว่าเขามีปัญหาเรื่องของทางสมอง ถึงไม่เป็นอัลไซเมอร์ แต่เป็นปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบ เป็นปัญหาในเรื่องของสภาพร่างกายบางอย่าง ก็อาจทำให้เกิดการหลงลืมจากปัญหาสภาพร่างกายได้ ไม่ได้หมายความว่าเขาหลงลืมธรรมะ หรือลืมธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นปัญหาของทางร่างกาย ในจิตใจของเขาอาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยก็ได้ แต่เราไม่ทราบจิตใจของแต่ละคนจริงไหมครับ ทีนี้นะครับจากคำตรัสของพระพุทธเจ้าเอง ในมหาสีหนาทสูตร ซึ่งคนที่ทำคลิปเรื่องพระปฏิบัติไม่ดี หรือพระปฏิบัติดีจะไม่เป็นอัลไซเมอร์ คนที่ทำคลิปนี้นะครับ ได้บอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องนี้ ว่าคนที่ปฏิบัติดีจะไม่เป็นอัลไซเมอร์ ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสถึงเรื่องการเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคจากการปฏิบัติดี หรือการปฏิบัติไม่ดีเลยนะครับ ที่จริงแล้วในพระสูตรนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนแต่ละคนก็อาจจะมีเรื่องของความหลงลืมบางอย่าง แล้วก็พระพุทธเจ้าตรัสว่าส่วนตัวพระองค์เองนั้น แม้ว่าจะแก่มากแล้ว จะถูกใครหามไปด้วยเตียงน้อยก็ตาม สติปัญญาของพระองค์ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย หมายความว่าในพระสูตรนี้ พระพุทธเจ้าจะตรัสถึงบุคคลที่เป็นอริยสาวก หรือสาวกของพระองค์ที่ได้ศึกษาปฏิบัติธรรมจนเข้าใจดีแล้ว ก็จะมีความรู้ในเรื่องของคำสอนของพระพุทธเจ้า มีสติมีปัญญา แต่ปัญหาก็คือว่าในข้อความในพระดำรัสนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเอาไว้ ถ้าหากว่าคนปฏิบัติดีศึกษาพระธรรม แต่ถ้าหากเกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บบางอย่าง ก็อาจจะทำให้สติปัญญามีปัญหาบางอย่าง ในการที่จะดำรงชีวิต หรือว่าสมองมีปัญหาทำให้ไม่สามารถจะใช้ร่างกายในการทำสิ่งต่างๆได้ ในคำสอนของพระพุทธศาสนานะครับ ก็มีพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าเมื่อเราแก่แล้วร่างกายก็ไม่เป็นไปในอำนาจใช่ไหมครับ คำสอนของพระพุทธเจ้าตรงนี้ก็ชัดเจนว่าร่างกายของเรานั้นก็มีเรื่องของสังขารที่ต้องเสื่อมไปเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้น ในเรื่องของสังขารในเรื่องของร่างกายนี้ถ้าหากมีใครบอกว่าเมื่อปฏิบัติดีจะไม่เป็นอัลไซเมอร์หรือจะไม่เป็นโรคอย่างนั้นอย่างนี้เท่ากับเป็นการบิดเบือนคำสอนเป็นการทำลายคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นการบอกว่าสังขารนี้สามารถเที่ยงได้เพราะเหตุบางอย่างแต่สังขารนั้นไม่เที่ยง จริงอยู่ว่าบุคคลที่บรรลุธรรมนั้นนะครับ เมื่อบรรลุธรรมแล้วกิเลสที่ถูกทำลายไปจะไม่เกิดอีกก็จริงแต่ว่าสังขารร่างกายก็สามารถเสื่อมได้เป็นเรื่องของสภาวธรรมเป็นสังคตธรรมเป็นธรรมดาที่จะต้องเสื่อมได้ถ้าใครบอกว่าปฏิบัติดีก็จะไม่เป็นอัลไซเมอร์ ปฏิบัติดีก็จะไม่เจ็บป่วยอย่างนี้ถือว่าเป็นการอ้างผิดจากคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้านั้นเป็นสุดยอดของผู้ปฏิบัติดีก็ยังมีการเจ็บป่วยเลย จะกล่าวไปถึงคนธรรมดาทั่วไปก็คงจะเป็นเรื่องที่แปลก แต่ว่าพระพุทธเจ้าในพระสูตรนี้พระองค์ได้ตรัสเอาไว้นะครับว่าเฉพาะตัวพระองค์เองนั้นถึงแม้จะมีอาการป่วยก็ตามถึงแม้จะถูกหามไปด้วยเตียงน้อยก็ตามในพระสูตรได้ตรัสว่าถึงแม้เราคือพระพุทธเจ้านะครับ ถึงแม้เราจะถูกหามไปด้วยเตียงน้อย ความเป็นอย่างอื่นของสติปัญญาของพระองค์ก็จะไม่เปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นในพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าจึงทรงมุ่งเน้นตรัสถึงตัวพระองค์เองโดยเฉพาะ ไม่ได้กล่าวถึงบุคคลอื่น นะครับในข้อความตรงนี้มีพระดำรัสของพระพุทธเจ้าว่า บุคคลเมื่อจะกล่าวโดยชอบพึงกล่าวคำใดว่าสัตว์ผู้มีความไม่ลุ่มหลงเป็นธรรมดาบังเกิดขึ้นในโลกเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมากเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมากเพื่ออนุเคราะห์โลกเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย บุคคลเมื่อจะกล่าวโดยชอบ พึงกล่าวคำนั้นกะเราเท่านั้น หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าข้อความนี้พระพุทธเจ้าตรัสถึงส่วนตัวของพระองค์เอง ว่าถึงแม้จะมีอายุมากแค่ไหนก็ตามก็จะไม่หลงลืมแต่สรรพสัตว์ทั้งหลายหรือแม้แต่สาวกบริษัท ก็คงจะมีผู้ที่ มีร่างกายที่อาจจะเป็นปัญหาบางอย่าง ทำให้อาจจะมีสติหลงลืมหรือไม่หลงลืมอันนี้พระพุทธเจ้าเองก็ไม่ได้ตรัสเอาไว้นะครับแต่ว่าทรงมุ่งเน้นว่าเฉพาะส่วนตัวพระองค์นั้นจะไม่มีทางหลงลืมเลย นี่ก็คือว่าสำหรับบุคคลอื่นนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่สำหรับพระองค์นั้นจะไม่หลงลืมการที่มีคนทำคลิปอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ บอกว่าถ้าปฏิบัติดีจะไม่เป็นอัลไซเมอร์นั้นเป็นการกล่าวเกินพระดำรัสของพระพุทธเจ้าหรือจะบอกว่าเป็นการกล่าวบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ได้ครับ ยิ่งในพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าเองก็ตรัสมุ่งเน้นถึงพระองค์เอง ไม่ได้ตรัสมุ่งถึงบุคคลอื่นเลย ในพระอรรถกถานะครับในคัมภีร์อรรถกถาได้บอกว่า บทว่ามันจะเกนะเจมัง ความว่าทรงกำหนดบทนี้แล้วตรัส เพื่อแสดงกำลังของพระพุทธเจ้านั่นเอง ก็ชื่อว่ากาละในการยกพระทศพลขึ้นสู่เตียงน้อยแล้วบริหารทั่วคามนิคมและราชธานีไม่มี ก็พระตถาคตทั้งหลายผู้อันลักษณะมีฟันหลุดเป็นต้น ไม่ครอบงำแล้วในส่วนกาละแห่งอายุที่ห้า เมื่อความเปลี่ยนแปลงทางวรรณะของสรีระ อันมีวรรณะดุจทองไม่เกิดขึ้นแล้วย่อมปรินิพพานในกาละเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนั้นเทียวสรุปแล้วในอรรถกถานี้นะครับพระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้แล้วอรรถกถาจารย์ก็บอกว่าประโยคตรงนี้มุ่งหมายจะแสดงถึงพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะครับไม่ได้ต้องการมุ่งถึงผู้อื่นหรือต้องการบอกถึงคนอื่นเลยเพราะฉะนั้นใครที่อ้างเอาพระสูตรนี้ไปบอกว่านี้พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ ว่าคนปฏิบัติดีจะไม่เป็นอัลไซเมอร์เป็นการกล่าวเกินคำสอนของพระพุทธเจ้าและถือว่าบุคคลที่กล่าวอย่างนี้น่าตำหนิมากเลยนะครับ ทีนี้เราไปดูในเนื้อหาต่อไปนะครับ ถ้าถามว่าบุคคลที่บรรลุธรรมจะมีอาการอย่างไร ผมไม่ได้บอกว่าใครบรรลุธรรมหรือใครไม่บรรลุธรรมนะครับผมไม่ทราบแต่ว่า ในลักษณะของผู้บรรลุธรรมนั้น บางครั้งอาจจะมีอุปนิสัย ลักษณะบางอย่างติดตัวมาทำให้ไม่สามารถจะละได้ในขันธสันดานเช่นพระอรหันต์บางองค์คือพระปิลินทวัชชะ บ่อยครั้งท่านก็เรียกคนอื่นว่าคนถ่อยคนถ่อยหรือภาษาบาลีว่าวัสละวัสละ คำนี้มีพระภิกษุที่ไม่พอใจหรือมีคนที่ไม่พอใจ ก็ไปทูลถามไปบอกพระพุทธเจ้าว่าพระปรินทวัชชะพูดคำหยาบมุ่งร้ายต่อผู้อื่นใช่หรือไม่ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเป็นวาสนาเป็นสิ่งที่ติดมาของพระปรินทวัชชะเองเพราะว่าพระปรินทวัชชะนั้น เกิดเป็นพราหมณ์และกล่าวเรียกคนอื่นว่าวัสละวัสละมาเป็นหลายร้อยชาติแล้วนั่นหมายความว่าแม้ท่านบรรลุอรหัตผลแล้ววาสนาบางอย่างก็ยังติดตัวมานั่นเองครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าหลวงปู่หลวงตาคนไหนเป็นอรหันต์หรือไม่อย่างไรผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับแค่อธิบายให้ฟังว่าข้อปฏิบัติลักษณะกิริยาอาการบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นกับพระอรหันต์ได้ในบางกรณีหรือเกิดขึ้นกับผู้ที่ปฏิบัติธรรมได้บ้างในบางกรณีครับ ทีนี้ประเด็นต่อไปนะครับ การสูญเสียความทรงจำ จะมีผลต่อการบรรลุธรรมหรือเปล่า ผมได้บอกไปแล้วว่า ถึงแม้จะหลงลืม ถึงแม้จะเป็นอัลไซเมอร์ ถึงแม้จะมีปัญหาทางด้านสมองก็ตาม แต่การบรรลุธรรมที่ได้บรรลุไปแล้ว จะไม่เกิดผล จะไม่เสียหาย หรือจะไม่ย้อนกลับนะครับ เพราะว่าเมื่อทำลายกิเลสไปแล้วในการปฏิบัติธรรม ในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ในการทำลายกิเลสสังโยชน์ทีละขั้นทีละขั้น ตามการได้บรรลุมรรคผล ทีละขั้น เช่นพระโสดาบันนะครับ ละสังโยชน์3ประการได้ คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตตปรามาสเป็นต้น แล้วพระสกทาคามีก็ทำราคะโทสะโมหะให้เบาบาง พระอนาคามีละสังโยชน์เบื้องต่ำ ทั้ง5ประการได้ ส่วนพระอรหันต์ละสังโยชน์ทั้งหมด10ประการได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อละสังโยชน์ได้แล้ว กิเลสเหล่านั้นจะไม่หวนกลับ ถึงแม้จะมีปัญหาทางสมองก็ตาม การบรรลุธรรมที่บรรลุไปแล้วก็จะไม่หายไป เพราะบรรลุธรรมที่จิต ไม่ได้บรรลุธรรมที่สมอง เพราะฉะนั้นนะครับ ถึงแม้สติปัญญาบางอย่าง ความทรงจำ ความจำได้หมายรู้บางอย่าง ซึ่งเป็นสัญญา สัญญานั้นมีการหลงลืมได้เป็นธรรมดา เพราะสัญญาก็เป็นความไม่เที่ยง สัญญาเป็นขันธ์ห้า และสัญญาก็เป็นหนึ่งในสังขารธรรม ถ้าหากว่าสัญญายังคงเที่ยงอยู่ตลอดเวลา ก็หมายความว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ต้องผิด แต่ว่าเพราะสัญญาไม่เที่ยง บางคนก็อาจจะมีอาการหลงลืมได้ ในบางคนนะครับ อาจจะไม่ใช่ทุกคน แต่นั่นหมายความว่าถึงแม้จะหลงลืม ถึงแม้จะกระทบกระเทือนทางสมอง หรือถึงแม้จะเป็นอัลไซเมอร์ก็ตาม การบรรลุธรรมก็ไม่หายไปครับ ผู้ทำคลิปดังกล่าวนะครับ ได้บอกว่าพระวัดป่าไม่มีอยู่จริง พระป่าไม่มี มีแต่พระในธรรมวินัย ข้อความนี้ก็เป็นการบิดเบือนคำสอน เป็นการทำลายคำสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน เพราะมีพระสูตรที่ตรัสถึงภิกษุอยู่ป่า และพระมหากัสสปะก็สมาทานธุดงค์ในข้ออยู่ป่าเป็นวัดด้วย หมายความว่าท่านแทบจะอยู่ป่าเป็นประจำเลย ในพระวินัยปิฎกก็ยังตรัสถึงภิกษุที่อยู่ป่า ว่าจะต้องรู้วัดปฏิบัติเกี่ยวกับการอยู่ป่า เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าภิกษุอยู่ป่า พระวัดป่า มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล การที่มีคนบอกว่าพระวัดป่าไม่มี พระวัดป่าไม่มีในธรรมวินัย จึงเป็นการบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองครับ การทำคลิปบอกว่าพระปฏิบัติดีจะไม่เป็นอัลไซเมอร์นั่นนะครับ ผมว่าการทำอย่างนี้เป็นวิกฤตของพระพุทธศาสนายิ่งกว่าอะไรซะอีก เพราะอะไรครับ ถ้าหากต่อไปคุณไปเจอใครก็ตามเป็นโรคอัลไซเมอร์ หรือเป็นโรคหลงลืม หรือถ้าคุณมีญาติที่เป็นปู่ย่าตายาย เป็นผู้ที่คุณเคารพนับถืออายุมาก แต่ว่าท่านมีปัญหาทางสมองในอนาคต ท่านเป็นโรคอัลไซเมอร์ แล้วถ้าเราเชื่อตามคลิปของผู้ที่ทำคลิปนี้นะครับ เราก็คงต้องไปด่าว่าคนนั้นเป็นอัลไซเมอร์เพราะปฏิบัติไม่ดี คนโน้นเป็นอัลไซเมอร์เพราะปฏิบัติไม่ดี การทำแบบนี้ถือว่าเป็นการใส่ร้าย เป็นการว่าร้ายผู้อื่นไหมครับ เป็นการว่าร้ายผู้อื่น เพราะเราไม่ทราบว่าใครปฏิบัติอะไรมา การที่เราไปบอกว่าคนปฏิบัติดี คนปฏิบัติไม่ดีจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ที่จริงแล้วการปฏิบัติตัวของแต่ละคน ก็ทำให้เกิดการพัฒนาจิตใจ หรือการที่ทำให้จิตใจแย่ลง อันนี้ก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติดีจิตใจก็พัฒนา ถ้าเราปฏิบัติชั่ว จิตใจก็ต่ำลง แต่มันเป็นคนละเรื่องกับภาวะทางสมองซึ่งเป็นสังขาร ถ้าหากว่ามีญาติของเรา มีปู่ย่าตายาย ตาทวดยายทวด คนที่เราเคารพนับถือ หรือแม้แต่พ่อแม่ของเรา ท่านป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ ทั้งที่ท่านดูแล เลี้ยงดูเรามาตลอดชีวิต เราจะไปว่าท่านได้ไหมครับว่า เพราะเขาปฏิบัติไม่ดี เขาไม่ศึกษาธรรมะ คุณไม่ศึกษาธรรมะ คุณจึงเป็นอัลไซเมอร์ แบบนี้ถือว่าเป็นการว่าร้ายผู้อื่น เขาอาจจะตั้งใจบำเพ็ญบุญกุศล ปฏิบัติ รักษาศีล หรือศึกษาพระธรรม แต่ในช่วงอนาคต ช่วงวัยของเขา เขามีปัญหาทางสมองขึ้นมา จากเรื่องของสภาพเซลล์ เรื่องของยีนส์บางอย่าง ทำให้เขาเป็นโรคอัลไซเมอร์ แล้วเราจะไปด่าว่าเขาปฏิบัติไม่ดี จึงเป็นอัลไซเมอร์ แบบนี้จะถูกต้องไหมครับ แน่นอนว่าไม่ถูกต้อง และคนที่ทำคลิปนี้ ไปหาว่าพระปฏิบัติดีจะไม่เป็นอัลไซเมอร์ หรือพระปฏิบัติไม่ดีจึงเป็นอัลไซเมอร์ จึงหลงลืม อย่างนี้เป็นวิกฤตพระพุทธศาสนา ซึ่งเราไม่ควรถือเอา ไม่ควรนำมาพิจารณานะครับ บุคคลที่ทำคลิปที่ว่านี้อยู่ในสำนักสอนธรรมะสำนักหนึ่ง ซึ่งเป็นสำนักที่บิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะอะไรครับ สำนักนี้ที่คุณคนนี้ทำคลิป เป็นสำนักที่บอกว่าเราไม่ต้องปฏิบัติธรรม แค่ฟังธรรมะเฉยๆ ก็บรรลุได้เอง สำนักนี้นะครับ บอกถึงกับว่าสติเป็นอนัตตา เราไม่สามารถบังคับควบคุมสติได้ เราไม่สามารถฝึกปฏิบัติธรรมได้ วิธีการปฏิบัติธรรมหรือการบรรลุธรรมของสำนักนี้ก็คือการฟังธรรมะอย่างเดียว ฟังไปเรื่อยๆ แล้วจะบรรลุได้เอง ไม่ต้องปฏิบัติ ไม่ต้องฝึกสมาธิ สตินั้นจะต้องรอให้มันมีเอง สติเป็นอนัตตาจึงไม่สามารถจะฝึกให้มีได้ สำนักนี้สอนอย่างนี้จริงๆครับ มีข้อความจากคำสอนของสำนักนี้ที่บอกว่าสติเป็นอนัตตาจึงฝึกปฏิบัติไม่ได้ เราไปฝึกสติไม่ได้เลย นี่เป็นข้อความที่ทำลายคำสอนของพระพุทธเจ้า ในพระสูตรหลายพระสูตร พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ภิกษุหรือผู้ปฏิบัติธรรมก็จงมีสติ พึงมีสติในการก้าวเดินในการปฏิบัติ มีสติรู้ในลมหายใจเข้าออก ในพระสูตรหลายพระสูตรนะครับ เช่นมหาสติปัฏฐานสูตร อานาปานสติสูตร หรือพระสูตรอื่นๆ พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงวิธีการปฏิบัติ ทรงแสดงวิธีการปฏิบัติธรรมเอาไว้มากมาย ให้ลองพิจารณานะครับว่าพระอานนท์ ท่านได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้ามากมาย เป็นจำนวนถึง 42,000 พระธรรมขันธ์ คือจำนวนของพระสูตรและพระอภิธรรม แต่พระอานนท์ก็ยังไม่ได้บรรลุธรรมชั้นใดนอกจากโสดาบันที่ท่านได้เคยบรรลุมาแล้ว ท่านมาบรรลุอรหัตผลก็ตอนใกล้จะทำสังคายนาใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าการบรรลุธรรมไม่เกี่ยวข้องกับการฟังธรรมะ ถึงจะฟังธรรมะมากมายเป็นพหูสูตร แต่ก็อาจจะไม่ได้บรรลุธรรมก็ได้ จนกระทั่งพระอานนท์ได้ปฏิบัติในกายคตาสติ และได้บรรลุธรรมในช่วงเวลารุ่งเช้านั่นเองนะครับ หรือว่ามีเรื่องราวของอุบาสิกาท่านหนึ่ง สนใจว่าพระสงฆ์ปฏิบัติธรรมะเรื่องอะไรกัน อุบาสิกาท่านนี้จึงได้ไปถามพระภิกษุที่อยู่ในป่า ซึ่งพระภิกษุที่อยู่ป่าเหล่านี้ เป็นผู้ที่อุบาสิกาคนนี้คอยดูแลถวายสิ่งของภัตตาหารต่างๆนะครับ อุบาสิกาคนนี้ก็ถามพระภิกษุที่อยู่ในป่าว่าพระคุณเจ้าปฏิบัติเรื่องอะไร พระท่านก็ตอบว่าสาธยายอาการ 32 หรือปฏิบัติพิจารณากายคตาสติ อุบาสิกาท่านนี้จึงรับ เรื่องของการปฏิบัติอันนี้ไปปฏิบัติด้วย และได้ปฏิบัติจนบรรลุธรรมขั้นอนาคามีที่บ้านของเธอเอง นั่นหมายความว่าการบรรลุธรรมไม่เกี่ยวข้องกับการฟังทั้งหมด การฟังทำให้เกิดสมาธิ การฟังทำให้เกิดความเข้าใจ แต่ว่าการที่จะได้บรรลุธรรมนั้นก็ต้องมาจากการปฏิบัติด้วยนะครับ สำนักนี้ที่คุณคนนี้ได้สังกัดอยู่ ได้บอกบ่อยครั้งว่าสำนักปฏิบัติไม่จำเป็น สำนักปฏิบัติเป็นการทำลายพุทธศาสนา เราไม่ต้องฝึกสติ แค่ฟังธรรมะจนเข้าใจ แล้วก็จะบรรลุได้เอง เป็นการทำลายพระพุทธศาสนานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้พิจารณาด้วยว่า ข้อความคำสอนคำอธิบายของบุคคลที่ทำคลิปอย่างที่ว่านี้ บุคคลที่ทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับ พระปฏิบัติดีจะไม่เป็นอัลไซเมอร์ อันนี้ทุกคนฟังแล้วเข้าใจจริงๆหรือเปล่า หรือเข้าใจว่าอย่างไร แล้วก็อยากให้ไปศึกษาพิจารณานะครับว่าสำนักที่ผู้ทำคลิปนี้นำเนื้อหาออกมาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องปฏิบัติธรรม ไม่ต้องนั่งสมาธิ ไม่ต้องปฏิบัติกรรมฐาน ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ฟังธรรมะเท่านั้นก็บรรลุได้ อย่างนี้เป็นวิกฤตพระพุทธศาสนามากกว่าหรือเปล่า หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนื้อหาสาระที่พูดในคลิปนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในคำสอนของพระพุทธเจ้า และคำสอนที่ทุกท่านได้ตั้งใจปฏิบัติ ได้ตั้งใจศึกษา จากคำสอนของพระพุทธเจ้า และคำสอนจากคัมภีร์พระไตรปิฎก หรือคำสอนจากครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้นำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแสดง ขอให้ทุกท่านได้มีความเจริญงอกงามในธรรมะเหล่านั้น และได้เข้าถึงการรู้แจ้งในธรรมอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้ว โดยทั่วกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ